อยู่ที่เมืองซานฟรานค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือที่ 39 ค่ะ นี่มาถึงเมืองซานฟรานแล้วค่ะ รถ tram
sanfrancisco หรือว่าในภาษาสเปนเรียกว่า sanfrancisco นะคะ แปลว่านักบุญฟรังซิสค่ะ
อากาศเย็นค่ะ ดิฉันก็ใส่กระโปรงสั้น
พวกแนนมาถึงที่นี่เกือบเที่ยงแล้วนะคะ จากที่พักก็ขับรถมาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ มาถึงก็หิวนิดหน่อยค่ะ ได้ครัวซองที่ร้านกาแฟ จากนั้นก็เดินมาเจอไชน่าทาวน์ค่ะ ทำไมไม่คิดว่าจะมาทานอาหารที่นี่เนาะ เสียใจมากเลยที่จัดครัวซองไปก่อน โบสถ์น่าจะเก่าแก่ค่ะทุกคน เคยผ่านไฟไหม้มาแล้วหนึ่งครั้งด้วยเมื่อนานมาแล้วค่ะ เห็นรูปเขานะ แต่แนนไม่ได้อ่าน นอกจากสะพานโกลเด้นเกตแล้วนะคะ อีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเมืองซานฟรานก็นี่เลยค่ะ รถ tram นี่ค่ะ ประตูทางเข้าไชน่าทาวน์ เป็นไชน่าทาวน์ที่ใหญ่มากๆนะคะที่นี่ รถสีขาวเนี่ยประมาณว่าอูเบอร์บ้านเราอะค่ะ แต่เขาไม่มีคนขับนะคะ มีกล้องมีเซ็นเซอร์ด้านในคงใช้สัญญาณเป็น GPS ด้านบนหรืออะไรสักอย่างแนนอธิบายไม่ถูกค่ะ เขาเริ่มใช้งานแค่ในเมืองซานฟรานก่อนค่ะ ที่แรกมีแอปให้เรียกรถเสร็จสรรพนะคะ นี่คือสิงโตทะเลค่ะทุกคนเขารวมตัวกัน แล้วก็มีการแย่งที่กันด้วยนะคะ ที่ใครก็ที่มันใครโผล่ขึ้นน้ำขึ้นมาก็โดนผลักลงค่ะ
แล้วค่ะทุกคนมาอยู่ติดน้ำลมก็แรง
ย่านนี้เป็นย่าน Fisherman ค่ะ จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็ที่เยอะที่สุดก็คือร้านอาหารค่ะ มานั่งดื่มกันรอร้านอาหารที่เราจองไว้เปิดนะคะ เสร็จแล้วก็มาในห้องนี้เป็นเหมือนหนึ่งโกดังติดน้ำเลยค่ะ เขาจะมีเครื่องเล่นมีเกมให้หยอด เล่นได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะคะทุกคน มีหลายเกมมากๆเลย หยอดทีก็แล้วแต่เกมค่ะ 25 เซนต์บ้าง 50 เซนต์บ้าง วันนี้เราจองร้านอาหารไว้ที่6โมงครึ่งนะคะ แต่ตอนนี้6โมงค่ะ แต่เขาก็น่าจะมีโต๊ะว่างก็เลยเดินมาดูค่ะทุกคน เป็นสะพานข้ามน้ำเข้าไปอีกนะคะ เห็นคุณเขาบอกว่าเป็นร้านขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ เราได้ที่นั่งติดกระจกค่ะทุกคนวิวสวยมาก สั่งแค่ 3 อย่างค่ะทุกคนวันนี้รสชาติก็โอเคค่ะ
Love you so much, baby.
บรรยากาศยามเย็นยิ่งเย็นก็ยิ่งอากาศเย็นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งอยู่ติดน้ำค่ะ ขากลับนะคะทุกคนผ่านสะพานโกลเด้นเกตค่ะ เรียกว่าเป็นโลโก้เป็นไฮไลท์ของที่เมืองซานฟรานเลยนะคะ สะพานนี้ ช่วงที่พวกแนนผ่านก็คือเป็นหมอกเป็นคลึ้มฟ้าคลึ้มฝนค่ะ ขออภัยในความเสียงแหบนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ